อิเล็กตรอนได้ดี ก็เป็นตัว reduce ที่ดี นะคะ ดูได้จากไหนอะ E 0ได้ไหม
ได้
ได้ E 0ที่เราพิจารณาเป็น E 0 reduction ถูกไหมคะ แปลว่า E 0 reduction ก็คือ E 0ที่มันรับอิเล็กตรอนนั่นเอง นั่นคือถ้าค่า E 0 reduction มาก ปกติ E 0 reduction ต้องไปเขียนอะไรมันไหม ไม่ต้องค่ะ เขาเขียน E 0เฉยๆนะคะ E 0ที่มีค่ามากเป็น E 0 reduction แปลว่า รับอิเล็กตรอนได้เป็นไง ดี ถูกไหมคะ มีค่ามากก็รับอิเล็กตรอนได้ดี รับอิเล็กตรอนได้ดีก็เป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีนั่นเอง ถ้าจะเปรียบเทียบตัว reduce ดูจากค่า E 0ได้ไหม ได้ แต่มันก็จะตรงข้ามกัน ตัวไหนก็ตามที่เป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดี จะกลายเป็นตัว reduce ที่ไม่ดี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นตัว reduce ที่ดี E 0ต้องมีค่า มากน้อย น้อย ถูกไหมคะ เราก็จะเปรียบเทียบตัว reduce ได้ เวลาเราเปรียบเทียบเรามักจะเปรียบเทียบตัว reduce นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเปรียบเทียบดู มีตัวอย่างให้ อ่ะ อันนี้เป็นทั้งหมดที่นักเรียนได้ไป ได้แผน ได้ภาพไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นภาพที่เราวาด เสร็จแล้วเราไปเขียนเป็นสัญลักษณ์ นั่นคือการเขียนแผนภาพนะคะ การเขียนแผนภาพเซลล์ก็เริ่มต้นด้วยแอโนด ถูกไหม ตามด้วยสะพานเกลือ แล้วตามด้วยแคโทด ฝั่งของแอโนดเริ่มต้นด้วยขั้ว ตัวที่จะทำเป็นขั้วต้องมีสมบัติเป็นของแข็งเท่านั้น ถูกไหมคะ ถ้าในปฏิกิริยาของนักเรียนไม่มีของแข็ง ให้นักเรียนเติมขั้วที่เป็นขั้วเฉื่อยลงไป แล้วตามด้วยไอออนนะคะ ฝั่งของแคโทดเริ่มต้นด้วยไอออน แล้วตามด้วยขั้ว ที่นักเรียนทำส่งครูมาเมื่อวานนี้เขียนไม่ได้ถูกเลยนะ ไปกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทางอะไรก็ไม่รู้ จำง่ายๆว่าตัวที่ติดกับสะพานเกลือเป็นไอออน ถูกไหมคะ เอาไอออนมาเขียนติดอยู่กับสะพานเกลือนั่นแหละนะคะ เขียนแผนภาพได้ต้องเขียนปฏิกิริยาได้ด้วย ให้ปฏิกิริยามาต้องเขียนแผนภาพเป็นนะคะอ่ะไปต่อค่ะ ครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนมาตรฐานไม่ต้องบอกแล้ว ค่า E 0เป็นเท่าไหร่คะ E 0มีค่าเท่ากับ 0 ครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนมาตรฐานใช้อะไรเป็นตัวทำปฏิกิริยาบ้าง แน่นอนมีไฮโดรเจนสถานะเป็นแก๊สกับไอออนของมันก็คือ H บวกนั่นเอง ถูกไหมคะ แบบนี้เรียกครึ่งเซลล์ไฮโดรเจน ซึ่งครึ่งเซลล์ไฮโดรเจนเขาไม่ต้องกำหนดมาให้นักเรียนหรอก นักเรียนตอบค่า E 0ได้ทันทีเลย มีค่าเท่ากับ 0 ทันที โลหะที่สึกกร่อนได้ง่าย โลหะที่จะเกิดการสึกกร่อนเป็นโลหะที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเคยให้เรียนดูไปแล้วนะคะ เช่นทำไมมันถึงเกิดการสึกกร่อน Ag มันให้อิเล็กตรอนออกซิเดชันคือให้อิเล็กตรอนออกมา 1 ตัว แปลว่า Ag ที่เป็นของแข็งเป็นโลหะ มันก็จะหายไปแล้วกลายไปเป็นไอออนของมันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวโลหะตัวนี้ก็เลยเกิดการกร่อนได้ เมื่อมันเป็นขั้วออกซิเดชันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นขั้วแอโนดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโลหะที่สึกกร่อนได้ดี แปลว่ามันก็ให้อิเล็กตรอนได้ดีนั่นเอง ให้อิเล็กตรอนได้ดี ค่า E 0มีค่าน้อยค่ะ ถ้ารับอิเล็กตรอนได้ดี E 0มาก ถูกไหม รับอิเล็กตรอนได้ดีก็คือตัวออกซิไดซ์ของเรานั่นเอง ให้อิเล็กตรอน ถ้าจะให้อิเล็กตรอนได้ดีค่า E 0ต้องน้อยค่ะ เพราะ E 0ที่เราพูดถึงเป็น E 0 reduction นะคะ ให้แผนภาพมาค่ะ ถามว่าเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติกหรือเซลล์กัลวานิก นักเรียนต้องหาอะไรถึงจะตอบได้ อันนี้ให้แผนภาพมาถูกไหม ฝั่งนี้เป็นแอโนด ฝั่งนี้เป็นแคโทด เห็นไหมคะ แอโนดเริ่มต้นด้วยขั้วตามด้วยไอออน บังเอิญในปฏิกิริยานี้มีตัวที่เกิดปฏิกิริยาเป็นไอออนอยู่ 2 ตัว ฝั่งของแคโทดเริ่มต้นด้วยไอออนแล้วตามด้วยขั้วค่ะ อย่าลืมว่าขั้วเราต้องมีสถานะเป็นของแข็งนะคะ อ่ะ หายังไง จะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติกหรือเซลล์กัลวานิก ดูที่ค่า E 0ถูกไหมคะ E 0เซลล์เราก็หาได้จาก อันนี้มันเชื่อมต่อเป็นเซลล์เคมีไฟฟ้า 1 เซลล์แล้ว ประกอบไปด้วยครึ่งเซลล์ฝั่งนี้เป็นครึ่งเซลล์แอโนด ครึ่งเซลล์อีกฝั่งหนึ่งเป็นครึ่งเซลล์แคโทด เพราะฉะนั้นเราก็หา E 0เซลล์ค่ะ E 0เซลล์ก็มีค่าเท่ากับ E 0ของแคโทดลบด้วย E 0ของแอโนด แล้วนักเรียนก็หาค่ามา แคโทดของนักเรียนคือครึ่งเซลล์ไหนอะ Ag ถูกไหมคะ ฝั่งนี้เป็นแคโทด เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นครึ่งเซลล์ของ Ag นะคะ ครึ่งเซลล์ Ag มีค่า E 0เท่าไหร่ก็ไปเปิดตารางเลยค่ะ เอาครึ่งเซลล์ Ag ตั้ง ถูกไหม เพราะมันเป็นแคโทด ครึ่งเซลล์ Ag มีค่า E 0เป็น Ag บวก รับ 1 อิเล็กตรอนได้ Ag ค่า E 0เป็น 0.80 ค่ะ ลบด้วยแอโนด ครึ่งเซลล์แอโนดของนักเรียนเป็นฝั่งนี้ ถูกไหมคะ นักเรียนก็ไปเปิดค่า E 0ในตารางนักเรียนค่ะ E 0ในตารางของนักเรียน นักเรียนก็ต้องดูฝั่งรับ ถูกไหมคะ ตัวไหนรับอิเล็กตรอน SN4 บวก รับ 2 อิเล็กตรอน นักเรียนก็เปิดตารางค่ะ SN4 บวกรับ 2 อิเล็กตรอน E 0เป็นเท่าไหร่คะ บวกใช่ไหม บวก 0.13 แค่นี้เอง นักเรียนไม่ต้องไปทำอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องไปตีลังกาหาเป็นบวกเป็นลบเป็นอะไรออกมาไม่ต้อง หาแคโทดให้เจอ หาแอโนดให้เจอ แล้วจับ E 0มันบวกลบกันซะ เท่านั้นจบค่ะ ไม่ต้องไปคิดเยอะ เพราะ E 0ที่เราจะแทนค่าในสูตรนี้เป็น E 0 reduction เท่านั้น นักเรียนก็แค่เปิดตารางออกมานะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้นักเรียนบวกลบกันเรียบร้อยได้ค่าออกมาเป็นบวกตอบเลยเป็นเซลล์กัลวานิกทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเซลล์อิเล็กโทรไลติกหรือกัลวานิกนักเรียนก็ดูค่า E 0เท่านั้น ส่วนอันข้างล่างอันนี้เป็นตัวอย่าง ซึ่งเราเคยทำในแบบฝึกหัดไปแล้วครูเคยอธิบายให้นักเรียนไปแล้วด้วยนะคะนักเรียนไปดูหลักการนะคะ ในข้อสอบก็จะมีภาชนะแบบนี้ให้ แต่ไม่รู้เป็นภาชนะอะไร แล้วบรรจุไอออนลงไปนักเรียนลองไปดูซิว่าแบบไหนบรรจุไม่ได้ แบบไหนบรรจุได้ ถ้าไม่ได้มันเกิดจากอะไรนะคะนักเรียนก็ไปพิจารณา ก็จะมีให้นักเรียนพิจารณาในข้อสอบแบบนี้เหมือนกัน เป็นแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละนะนักเรียนลองไปเปิดเอา ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้าย ก็คือเรื่องของประโยชน์ที่เราได้จากเซลล์เคมีไฟฟ้านะคะ เอามาทำอะไรได้บ้าง ชุบโลหะ แน่นอนนักเรียนต้องไปดูหลักการมัน ชุบโลหะใช้หลักการของเซลล์อิเล็กโทรไลติก ถูกไหมคะ ต้องเอาตัวโลหะที่ชุบไว้ที่ไหน ไอออนของสารละลายต้องใส่อะไรลงไป อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นอะไรนะคะ ไปดูหลักการของการชุบโลหะ การเกิดสนิมเหล็กนะคะ แบบไหนถึงจะเกิดสนิมเหล็กได้ดีหรือได้ช้า ทำยังไงถึงจะป้องกันได้บ้างนักเรียนก็ไปดูวิธีการป้องกันมัน แบตเตอรี่ค่ะ แบตเตอรี่ตัวนี้เราเรียนไปเยอะแยะเลย ให้นักเรียนไปดูคร่าวๆของปฏิกิริยา ไม่ได้ให้จำนะ ไม่ได้นักเรียนไม่ต้องไปจำปฏิกิริยาค่ะ ว่าถ้าเป็นซิงค์คาร์บอนปฏิกิริยาหน้าตาเป็นแบบไหน ครูเคยบอกหลักการจำดูง่ายๆให้นักเรียนแล้วว่าแบบไหนที่เรียกเป็นปฏิกิริยาของซิงค์คาร์บอน มันมีแอมโมเนียเกิดขึ้นใช่ไหม มันมีน้ำเกิดขึ้นใช่ไหมนะคะ แบบนี้มันจะเป็นปฏิกิริยาที่เฉพาะเจาะจงเป็นของแบตเตอรี่แบบซิงค์คาร์บอน ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบซิลเวอร์ไอออนเป็นยังไง ก็มีซิลเวอร์อยู่ในนั้น เท่านั้นเองนักเรียนไม่ต้องไปจำว่าอะไรมันบวกอะไรแล้วได้อะไร ไม่ได้ให้จำแบบนั้นนะคะ อีกหนึ่งอันคือเซลล์เชื้อเพลิงค่ะ เซลล์เชื้อเพลิงครูให้นักเรียนไปดูปฏิกิริยารวม เซลล์เชื้อเพลิงเรามีอยู่3ตัวนะคะ ที่ใช้เชื้อเพลิงแตกต่างกันออกไป แต่ปฏิกิริยารวมมันจะเหมือนกันเลยค่ะ มันก็แค่เอาแก๊สไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนแล้วได้น้ำเท่านั้นเองนะคะ ลองไปดู ต่อไปเป็นวิธีการแคโทดิก เคยบอกนักเรียนไปแล้วเหมือนกัน วิธีแคโทดิกเป็นวิธีที่อยากให้โลหะตัวหนึ่งที่เราไม่ต้องการให้มันผุกร่อนเป็นขั้วแคโทด เราอยากให้อีโลหะตัวนี้มันเป็นขั้วแคโทด เพราะว่าถ้ามันเป็นขั้วแอโนดมันจะกร่อนทันที เขาก็เลยทำยังไง เอาโลหะอีกตัวหนึ่งมาเชื่อมต่อ โดยโลหะที่เอามาเชื่อมต่อต้องให้มันเป็นขั้วแอโนดซะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้โลหะตัวนี้เป็นขั้วแอโนดอะ E 0ก็ต้องมีค่าเป็นไง น้อยกว่า นะคะ โลหะที่นักเรียนอยากให้มันเป็นแคโทดโลหะตัวนี้เราไม่อยากให้มันกร่อนนั่นเอง นะคะ ลองไปดูหลักการมันที่เราวางท่อลงไปใต้ดินน่ะ นะคะ แบบนั้นแหละ อ่ะอันนี้เป็นเนื้อหาทั้งหมด ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำ ไปดูแบบฝึกหัดเลยนะ อ่ะให้ปฏิกิริยามาแบบนี้ค่ะ เขียนปฏิ